เยธัมมาเหตุปัปภวา ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาแสดงเหตุธรรมนั้น ด้วยความดับไปแห่งธรรมนั้น พระศาสดาแสดงอย่างนี้ นี่คือพุทธเทศนาที่ท่านได้ เ, เทศนาไว้เมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้ว อันเป็นต้นกำเนิดของควอนตัมฟิสิกส์ในทฤษฎีว่าด้วยเหตุและผล นะ หรือ causality นะซึ่งแปลตรงตัวก็ว่าทฤษฎีว่าด้วยเวรกรรม ตามพระพุทธศาสนาที่ใช้เป็นหลักก็พูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรม นั่นก็คือ the law of karma กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม ผู้ใดทำกรรมใดไว้ ย่อมรับผลแห่งกรรมนั้น กฎแห่งกรรมไม่อาจหลีกพ้นไปได้ นี่คือกฎแห่งกรรมหรือ causality ซึ่งแปลว่าเวรกรรมนะ ก็ ทางไทยเราก็มาแปลเป็นว่าทฤษฎีว่าด้วยเหตุและผลของควอนตัมนั่นเอง อิทังปนะอานาปานสติกัมมฐานัง คะรุกังคะรุกะ ภาวนังพุทธ ปัจเจกพุทธ พุทธปุตตานัง มหาปุริสานัง เยวะมนสิการะ ภูมิภูตัง อานาปานสติกรรมฐานเป็นของยาก ปฏิบัติได้ยาก ในการกำหนดตำแหน่งของมหาภูตรูปด้วยใจ อันเป็นภูมิแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า พุทธบุตรและพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นั่นหมายถึงว่าอานาปานสติ กรรมฐานเนี่ย นะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่ก่อน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็จะมีอยู่ ยี่สิบแปด พระองค์ ตั้งแต่พระตังหังกรพระเมธังกรพระสรณังกรไล่มาจนถึงพระกุกุสันโธพระโกนาคมโนนะพระกัสสปะนะพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้วก็พระ โคตมะ นะอันนี้ก็เป็น ในช่วงของ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้นะเพราะฉะนั้นทุกพระองค์ท่านก็จะปฏิบัติอานาปานสติกรรมฐานนะซึ่งเป็นของยากนะ เหตุที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอานาปานสติเป็นของยากและปฏิบัติได้ยาก เพราะอะไร ก็เพราะว่าการกำหนดตำแหน่งมหาภูตรูปด้วยใจนั้นเป็นของยาก เพราะมหาภูตรูปก็คือธาตุ ธาตุก็คือสสารและพลังงานก็คือ mass and energy ทั้ง mass และ energy เนี่ยมีอานุภาคพื้นฐานเหมือนกันก็คืออะตอม การฝึกอานาปานสติก็คือการฝึกควบคุม แยกย่อยสลายอะตอมอย่างชำนาญ นั่นคืออาการปฏิบัติอานาปานสติจึงเป็นไปได้ยาก เพราะว่าอะตอมเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่เล็กที่สุด เรามาดูกันว่าอานาปานสติที่ควบคุมอะตอมทั้งแปดของออกซิเจนนะฮะอานาปานสติคือการหายใจนะการหายใจเข้าไป ซึ่งคนทั่วไปก็จะบอกว่าเออมันเป็น เรื่องปกติการหายใจ มันจะไปช่วยในการปฏิบัติได้อย่างไร อานาปานสตินั้นก็คือการควบคุมออกซิเจนอะตอมทั้งแปดที่เราหายใจเข้าไป ซึ่งการทำงานของออกซิเจนอะตอมนั้นจะทำงานแยกกันไปนะอะตอมที่หนึ่งจะทำหน้าที่ปฏิภาค plus bioplasma atomic fusion ให้เกิดการระเบิดขึ้น อะตอมที่สองจะทำหน้าที่เคลื่อนสารเหลว เช่นเลือดหรือน้ำเหลืองนะ อันนี้อีกห้าอะตอมก็จะนำรหัสชีวะจากปัญจทวารวิถีก็คืออตาหูจมูกปากลิ้นกายใจที่เรารับเข้าไปก็จะแปลสภาพเป็นจุลชีวะก็คือเป็น อาร์ เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ นี้ก็จะไปทำให้เกิดพฤติกรรมที่เราได้อธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่นะ จากนั้นก็จะ อีกอะตอมหนึ่งก็จะส่งรหัสชีวะก็คือ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยให้กับโฟตอนนะโฟตอนก็จะ inscription นะเข้าสู่สัญญานะคือ ดี เอ็น เอ นั่นแหละคำว่าสัญญาก็คือ ดี เอ็น เอ หรือรหัสพันธุกรรม นี่คือแปดอะตอมของออกซิเจนซึ่งมีความสำคัญทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายทรงสภาพอยู่ได้ การที่เราจะ ฝึกอานาปานสติอย่างถูกต้องนั้นก็จะต้องรู้จักว่า อะตอมแต่ละอะตอมทำงานยังไงและจะสกรีนให้อะตอมนั้นมีความบริสุทธิ์ได้อย่างไรนี่คืออานาปานสติก็คือการควบคุมระดับอะตอมซึ่งเป็นระดับที่เล็กที่สุดทางชีวะ ของสรรพสิ่งทั้งหลายเพราะสรรพสิ่งทั้งหลาย มีอนุภาคพื้นฐานเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นภูเขาต้นไม้นะใบหญ้าสารพัดนะสัตว์ทุกชนิดแม้กระทั่งมนุษย์ นะก็จะมีอะตอมเป็น อนุภาคพื้นฐานการระดับ การฝึกปฏิบัติระดับอะตอมเนี่ยมีมาก่อนพุทธกาลนะก็พระพุทธเจ้าก็มีมาเป็นล้านล้านพระองค์นะก่อนจะถึงพระพุทธเจ้าเราก็ยี่สิบแปดพระองค์ละนะเป็น แสนแสนปีว่างั้นนะการหาที่ตั้งของใจนะนะก็จะ สมัยโบราณก่อนพระพุทธองค์เนี่ยก็จะเรียกว่าอาตมันนะซึ่งทางโยคะเนี่ยจะเรียกว่าอาตมันนะ ทางพระพุทธศาสนาในสติปัฏฐาน อานาปานสติก็จะเรียกว่ากายในกายนะหรือใจหรือมโนมนัสนี่แหละนะนี่แหละก็คือ ลักษณะของภาษาที่แปลเปลี่ยนไป การหายใจเอาออกซิเจนเข้ามาก็เพื่อจะหากายในหรือใจนั่นเองคือหาที่ตั้งของอาตมันนะ คำว่าอะตอม นะก็มาจากคำว่าอาตมันนะ ภาษาบาลีก็คืออาตมานี่แหละนะ ก็มาจาก ดิโมคริตุสนะดิโมคริตุสนี่ก็ อยู่ในสมัย หลังพุทธกาลเป็นพุทธศาสนิกชนนะฮะ เป็นรุ่นลูกของโซเครติสคือโซเครติสเนี่ยมาเรียนสมัยพระพุทธองค์เนี่ยยังทรงพระชนชีพอยู่นะสองพรรษาสุดท้ายนะก็ได้พบกับพระพุทธศาสนาก็ภาวนาตนเองเป็นพุทธมามกะเป็นชาวกรีกนะโซเครติสนะ ทันพระพุทธเจ้านะแล้วก็กลับไปเผยแผ่ธรรมะนะพุทธศาสนาใน ประเทศกรีกนะแล้วก็เอา ความเสมอภาคหรือเรียกว่า democratic เนี่ยนะประชาธิปไตยเนี่ยไปเผยแพร่ที่ประเทศกรีก ดิโมคริตุสเนี่ยก็คงจะได้ชื่อมาจาก วิชา ประชาธิปไตยของ โซเครติสที่เรียกว่า democratic นั่นเองจึงชื่อว่าดิโม เคตุสนะดิโมเคตุสก็บอกว่า สรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยนะ ถ้าหั่นลงไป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 จนเล็กที่สุดเนี่ยนะก็จะ หั่นไม่ได้อีกแล้วคือแยกไม่ได้อีกแล้วเขาก็เรียกสิ่งที่เล็กที่สุดนั้นว่า อะโตโมสเป็นภาษากรีกแปลว่าเล็กที่สุดนะสิ่งที่เล็กที่สุดซึ่งในพระพุทธศาสนาเนี่ยเรามีสูตรคำนวณนะฮะ ซึ่งพระอัญญาโกฏัญญะก็เป็นผู้สอนในการคำนวณในวิชาลัจจัญญุศาสตร์นะ เป็นสูตรสมการคำนวณเรียกว่าปรมาณูเพราะฉะนั้นปรมาณูกับอาตมันเนี่ย นะ ก็มีมาตลอดกาลแล้วนะ ดิโมเคตุสก็เอาไปใช้ทางด้านของฝรั่งยุโรปก็จะยกย่องดิโมเคตุสแต่จริงแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยนำมาใช้และเป็นสูตรคำนวณด้วยนะใช้เรียกพระสงฆ์นะพระสงฆ์เรียกตนเองนะ ว่าอาตมา เพราะฉะนั้นเวลาที่ สั่งสอนในเรื่องของการ ปฏิบัติให้ลดละเลิกก็เพื่อไม่ให้ติดในตัวอาตมานะหรืออาตมันนะหรืออะตอมเนี่ยแหละ พวกโยคะโยคีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสลายอะตอมของไฮโดรเจนได้เพราะไฮโดรเจนเนี่ยเป็นสารสุดท้ายนะของบิ๊กแบงนะ ที่เหลืออยู่และเป็นเบสของสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยทำให้ เกิดและแปรสภาพไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำลายได้ทางโยคะ ก็เข้าใจว่านั่นแหละคือสิ่งที่ เป็นอมตะแล้วเมื่อเข้าถึงอาตมันนี่คือที่มาของคำว่าอะตอมนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกรรมหรือพฤติกรรมที่ได้กระทำเนี่ยนะ ได้ถูกบันทึกด้วยอะตอมของอที่ ออกซิเจนนำเข้ามาแล้วส่งรหัสให้กับโฟตอนนะ encryption เข้ารหัสนะไปบันทึกไว้ใน ดี เอ็น เอ โฟตอนนี้นะจะเกิดนอกอะตอม เรียกเป็นภาษาบาลีว่าชวนจิตนะก็จะบันทึกเข้าสู่ สเปกตรัมทั้งเจ็ดนะในระดับที่ ต่างไปตามจักรวาลเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนในสกลจักรวาลนะไม่ใช่เฉพาะกาแล็กซี่เราอันเดียวนะ เราก็ต้องรับผลในการกระทำนั้นนี่แหละอันนี้แหละที่อะตอมนี่แหละที่เรียกว่าอา อาตมันนะหรืออะตอมนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำมันก็จะไม่สูญหายนะ เราก็ต้องรับผลกรรมนั้นนี่เป็นเรื่องของ ทฤษฎีว่าด้วยเหตุและผลหรือ causality นะ ว่าด้วยกฎแห่งเวรกรรม เจ้าโฟตอนเนี่ย จะเกิดภายนอกของอะตอมนะเราเรียกเป็นภาษาอภิธรรมหรือบาลีว่าชวนะจิตชวะแปลว่าบันทึกนะแปลว่าเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นชวนจิตก็คือการบันทึกที่ไม่เปลี่ยนแปลงด้วยกาลเวลาและสถานที่ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนสเปกตรัมเนี่ยมันไปถึงหมดแหละนะเพราะฉะนั้นก็จะแสดงผลในทุก dimension นะที่เราไปเกิดนะ ส่วนโปรตอน โปรตอนมันจะอยู่ในอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวโปรตอนที่เกิดความเฉื่อยนั้นเนี่ยนะเมื่อปฏิบัติ ตามหลักของ อานาปานสตินะ ก็สามารถที่จะบังคับโปรตอนเนี่ยให้ไปรวมกันกับอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นตัว พันธะ นะ ที่เชื่อมระหว่างอะตอมของไฮโดรเจน อะตอมไฮโดรเจนจะมีสองอะตอมแต่จะถูกเชื่อมด้วยพันธะโคเวเลนต์เพียงหนึ่งเดียวก็จะ แยกตัวออกมานะเพราะว่า ในการปฏิบัติ อานาปานสติสามารถที่จะแยกอะตอมของไฮโดรเจนได้เป็นวิธีเดียวนะที่จะสามารถแยกได้ก็จะออกมาเป็น ฟรีไฮโดรเจน เพื่ออะไรเพื่อที่จะแยกเอาเฉพาะส่วนกุศลให้มาแสดงผลได้นี่คือการแยกอะตอมของไฮโดรเจนโดย การใช้พลังของอานาปานสตินั่นเองนะ